ก็โอเคครับก่อนอื่นก็สวัสดีเพื่อนทุกคนก่อนเลยนะครับผม วันนี้เดี๋ยวจ่าบอมตามมาครับ ไปช่วยเอาแมคโครไปลากแมคโครไปช่วยเขาขุดท่อน้ำอยู่ นี่ให้ตะหลงวิ่งส่ง3คันเลย ผมกลับมาก่อนนะครับมาเกี่ยวก่อน ลง แปลงนี้น่าจะ20ไร่ครับ โอ้โห ลง3คันครับผม เดี๋ยว มาเลย <laughs> เมียใครใครเล่นเลยเอามาให้แล้ว อันบนด้วยปะน่ะ นู่นน่ะ อ๋อนู่นครับแม่แก่เกี่ยวอยู่นู่น ควบโดยพี่โอ
เก็บคนเก็บเก่งอะเก็บเลยเนี่ยมาของงู
ฮะ
คนเก็บเก่งอะเก็บแล้วมางู
โอ้เก็บยังไงเก็บไม่เป็น ข้าวอะไรนะลือ ทีหนึ่งจัดไปทีหนึ่งพวงครับ เฮ้ยอึ๊บโอ้ยโอ้ยท่อร้อนโอ้ย อุ้ยมือไปจับ ท่อเลดโดนแดดแล้วร้อนมากเลยครับ อุ้ย โอเค ไปครับเดี๋ยวไปลุยกันเดี๋ยวจ่าบอกคงมาเปลี่ยนผมแหละ โอเคครับตอนนี้ผมลงเกี่ยวเลยฮะ พี่โอ๊คโผล่อีกแล้วครับ เกี่ยวขับคันจ่าบอมอยู่ มืดมาอีกแล้วครับ ลุมครับ3คันเลย จริงๆกำหนดเกี่ยวเขาพรุ่งนี้มั้งแต่วันนี้รอไม่ได้แล้วครับน้ำเต็มนาหมด ฝนตก3วันติดรู้เรื่องเลยครับ ข้าวผมก็เสียแน่นอนครับ ไปดูมาเมื่อเช้าก็มิดหมดเลย หมดสิทธิ์สูบออกฮะ เพราะว่าน้ำยันหมด ดูครับเดินน้ำเตอะเลยครับ เอารถปั่นมาปั่นได้เลยครับแบบนี้ หมดลงเม็ดไปแล้วครับ แต่โดนปัดปาดโดนปัดปาดโดนครับฉีกออกไปนู่นครับขาวๆ โอ้นี่ อยู่หลังรถสิไปบูเลยครับ เรียบร้อยครับ ออกไปแล้ว อ๋ออันนู้นเขาอยู่อันสูงแล้วอันนี้ลึก ไม่แจ๋วเลย โอ้ยตะลือรอบเป็นอุ้มเลยนะเอาแก้ววันนี้ หลบปัดปาดเดี๋ยวจอดรอก่อน โอ้ก็น่าจะหยุดแล้วล่ะ เปียกอะตกแรงไปแล้ว ได้ไป6 ล้อหนึ่ง จากเลย เดี๋ยวเกี่ยวได้ครับตกแบบนี้หยุดไปแล้วปัดปาดไม่เจือกหนักมาก แต่ถ้าเกี่ยวก็เกี่ยวได้นะ เนี่ย แต่ไงเดี๋ยวรอดูเจ้าของเขาก่อนเดี๋ยวรอเจ้าของเขาบอกอีกที
หาน้ำกิน
ลือโทรคุยกับเทวดาที่บอกว่าไปตกที่อื่นที่ไป
โอ้โห
มีเบอร์ป่ะ
เดี๋ยวพ่อก็ส่งให้ลูกน้องมาอีกแล้ว
<laughs> โอเคครับเจ้าของนาให้เกี่ยวต่อครับเพราะว่าข้าวไม่เปียกตกไม่แรงมากแต่ปากเปียกนะ แต่ตัวข้าวไม่เปียก เกี่ยวได้อยู่ครับ ไปลุยเลยเดี๋ยวจะมาอีกเพราะมีงานอีก2 เจ้าครับที่เขารอเรา แล้วฝนเยิ้มขนาดนี้ด้วยนะครับ ไปผมลุยก่อน ดีนะครับที่เป็นข้าวนาดำอะ บางๆไงเกี่ยวได้ถ้าเป็นข้าวหวานแล้วหนาๆนะเกี่ยวไม่ได้ครับเปียก อันนี้ยังดีเขายังมีร่องแบบให้ลมโยกได้พัดได้ ยังไหลแบบ โอเคอยู่ เกี่ยวเด็ดรวงเลยครับไปเรื่อยๆ ตอนนี้ข้าวก็เหมือนสไตล์เหมือนแบบว่ายังไม่แห้งน้ำค้างแต่ก็เกี่ยวได้ครับไม่ได้แฉะ พัดลมยังเป่า ละอองออกครับ ดูนะตกอีกแล้วดูทั้งงูน่ะ ขาวมาอีกแล้วไปครับเดี๋ยวขอตัวลุยก่อนนะครับเพื่อนๆ แข่งกับเวลาครับไม่มีใครถ่ายด้วยเดี๋ยวจ่าบอมกำลังมา โอเคครับ เทก่อนเต็มแล้วในจำคลองเส้นนี้ได้ปะที่ผมมาทอดแหหาปลาลงข่ายปลาซิวกับอาจารย์เอกอะ นู่นนะแต่ผมลงตรงโค้งนู้นนะครับ แหมยังดีนะฝนตกจากแล้วเปิดอะเสียงตกผ่านๆไปอะเนาะ พอได้ครับ ก็ลุงเวียนเขาเอารถลากมาทิ้งให้2 คันนะครับ ตลกเป็นไง เด็กขับหกล้อเก่า ก่อนเขาจะหากินรถเกี่ยวเขาก็ลากข้าวมาก่อนแล้วแหละ แต่ตั้งแต่รุ่นสมัยรองกระสอบอะ ครับพี่โอเราการคณะอยู่ อันสุดท้ายนะครับเหลืออีก2กระทง โอเคครับจะหมดอุ้มแล้วเดี๋ยวเราไปลุยกันต่อ ลงเลยครับ หมดแล้วไปครับลุย ก็โอเคครับผมเทเสร็จแล้วลงมาเกี่ยวในเกียร์หนึ่งเดี๋ยวให้พี่โอเทเดี๋ยวย้ายโอไปลงงานอีก5 ไร่ครับน้ำยันเหมือนกัน เพราะว่า6 ล้อไม่หมดอยู่แล้ว แล้วผมมาเกี่ยวไว้คาเกียร์หนึ่งเดี๋ยวโอเทเหลือเท่าไหร่ก็เทใส่คันจ่าบอมไว้แล้วให้จ่าบอมเกี่ยวแล้วเดี๋ยวผมจะพาโอไปลงงานเจ้าใหม่ คือถ้าเกิดผมฝืนเกี่ยวไปนะแล้วเต็มอะผมเต็มจนโอเหลือและที่เหลือในอุ้มโอแล้วเทใส่ผมไม่หมด แล้วเลยก็เต็มอุ้มเงี้ยมันเป็นงานจอดรอ3 คันไงแล้วที่มันเหลือแค่เนี้ยเนี่ยหน่อยเดียวอะเราก็วางงานให้ดีครับ นั่นแหละแล้วคือเราต้อง เอารถอีกคันหนึ่งไปลงงานใหม่ให้ได้อะ ตอนนี้เราจอดรอแป๊บเดียวรอโอเทอัดตลกให้เต็มๆครับเดี๋ยวให้จ่าบอมมาเกี่ยว ครับ เดี๋ยวเราจะหุบล่ม เกียร์หนึ่ง เพราะว่านาแปลงนั้นมันลึกไงเดี๋ยวเอาใครจับบอมไปขี้เกียจเหนื่อย ขึ้นท่าขึ้นอะไรอะ ขึ้นลำบากกว่าไม่แก่ขึ้นดีกว่าพูดตรงๆอะ โอ้6 ล้อคันแรกติดเที่ยงนะครับ เนี่ยอันนี้เขาก็ต้องจอดรอ ยางอ่อนนะ ตลงโกย
ไป
ฮะ
ที่รถเราที่รถเรา
ไปเที่ยวลุงเรา
ไม่ใหญ่อะ
แต่ไม่เต็มดีก็พอได้อ่ะ ข้าวอันบนไม่ค่อยดีอ่ะ แล้วเลยเต็มอีกแก้ว วิ่งน้ำซะเลยอะ เฮ้ยเพื่อนดูน้ำที่แท็กในฟูเลยอะ เป็นฝอยเลยอะ โอ้โห ไหมเอี่ยมโจ้ น้ำฝนนะครับเนี่ย อะไรเต็มแล้วเดี๋ยวให้ตะหลงขับออกไปหลบไว้ แล้วเดี๋ยวเราก็ไปลงงานใหม่กันนะครับ ราคาก็ 6,000 ต้นๆ แต่เจ้าของร้านของพี่โมรู้สึกได้ 5,900 เองมั้ง ที่ว่าเอาแม่แก่มาล้อมปองฟางเจ้าแรกนะครับ ได้ไป9 เกียนกว่า เฮ้ยเอาอีกสั่งอัดเว้ยบอม จัดไป ฮะ ไม่รู้ดิ เออ อ๋อ โมฮันเลย
อะไรหักวะ
ฮะ
อะไรหักเนี่ย
ไหนเอ้า
เอามา
ล้าวนวดขาดอะดิวันนั้นอะนายเจต ขาดเลย โอ้ โอเคครับ ร้อยแล้วเดี๋ยวตะหลงครับออกไปนู่นนะนู่นนะตรงเทรลเลอร์นะครับ โอเคครับเรียบร้อยไปคันนี้ไปลุยงานต่อได้ครับ เนี่ยแล้วก็เดี๋ยวจ่าบอมไปลงงาน เกี่ยวเขาล้มมั้ง เก็บไปเขาบอกเขาจะเกี่ยวสองอันมันล้มไปตั้งแต่เลยจำเป็นต้องเกี่ยวของตะบอง ไปครับเดี๋ยวไปขึ้นเทรลเลอร์กัน ไปครับ ลุยงานกันต่อ แหมยังดีแล้วเนี่ยฝนยังปาดไปเนี่ยตกแล้วแดดเปิดเหมือนตกตามเงาซะแล้วอ่ะ เรียบร้อย ก็โอเคครับถ้าใครชอบคลิปนี้นะฮะอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งช่องผมด้วยนะครับผมแล้วไงเดี๋ยวเจอกันใหม่อีก1 EP นะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะลงวันที่ไปด้วยนะฮะจะได้ไม่งงกัน ว่างานวันนี้วันที่เท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่อะไรเงี้ยนะครับบอกวันที่ด้วยอย่างเมื่อคืนก็วันที่10 2คลิป คือวันเดียวกันนะฮะเอาแบบนี้ดีกว่าจะได้แบบรู้ว่าวันนี้ออกงานยังไงยังไงนะครับ วันนี้ออกกี่งานอะไรเงี้ย จะได้ไม่งงกัน ก็ ไปแล้วครับเมื่อยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ โอเคเรียบร้อย